And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Postal 2 นะฮะ ก็มีน้องบอกว่าพี่เล่น Postal 2 อ่ะ พี่หาเรื่องแปลกใน Postal 2 Easter egg ใน Postal 2 เลยนะ โอเคนะครับ ก็ part แรกเริ่มต้นกันตอนนี้เลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ภารกิจใกล้จะหมดแล้ว คือที่จริงเคลียร์หมดแล้วผมมาโหลด save เก่าเล่นนะฮะ มาเป็น save วันวันศุกร์นะครับ ก็ Easter egg บางวันมันจะเกิดเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพฤหัสกับวันพุธนะฮะ Easter egg นี้ก็จะเป็น Easter egg ทั่วไปที่หาเจอได้ง่ายๆฮะโอเค
I feel like shit.
ขั้นแรกครับ เดินเข้ามา map ที่สองนะฮะตรงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆกับอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตภารกิจแรกที่เรามาเอานมให้แฟนเรานะครับโอเค ขั้นแรกเราก็เดินมาตรงนี้ฮะหรือไม่ก็เดินเข้าตรงนี้ก็ได้แล้วเข้ามาตรงบ้านร้างตรงนี้นะฮะจะเป็นที่ที่ปิดล็อกไว้นะฮะแน่นหนามากไม่ให้มีใครเข้ามา เราก็ปีนขึ้นมาข้างบนนี้ครับปีนขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วก็เพื่อความชัวร์ฮะเราจะไม่ไปตรงนั้นเราไต่เชือกทางนี้ดีกว่านะไต่เชือกทางนี้ฮะแล้วก็ตรงมาทางนี้ครับ ตรงไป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 นะฮะ
That stuff wasn't good for me.
เขายิงกันข้างล่างฮะเดี๋ยวเราขอเคลียร์ข้างล่างกันก่อนแป๊บนึงไม่เอาดีกว่าเราเอาบาซูก้ายัดเลยดีกว่ารำคาญเหลือเกินไปไปจัดการแล้วฮะใครยิงวะเฮ้ยเอาไป
I don't feel so good.
นะเรายิงเข้าไปฮะเดี๋ยวมัน
Hey, now I can't sit and smoke my donuts.
ก็ เรียบร้อยฮะ อีคนนั้น
<laughs> Now you're all gonna pay.
ยิงเอง มันรำคาญอย่างเลยวะปล่อยเขายิงกันไปฮะเราก็เดินมาทางนี้นะฮะ
Bite my ass. That stuff is addictive.
มันนึกว่าเราเป็นตำรวจตรงนั้นจะมีชุดเกราะนะครับตรงนี้สามารถไปเอาได้นะแต่เราไม่อยากเสี่ยงไปเพราะมันตกนะบอกแล้วตกแล้วโอเคเอาใหม่นะฮะรำคาญโอ้ยยิงกันทำไมเนี่ยเฮ้ย
This can't be good for me, but I feel great.
เซฟอาทีเบอร์นาบุ๊กแก๊งนี้มันมาจากไหนวะน่ะอยู่ดีมันมาเฉยเลยแก๊งพวกอลิเราทั้งหลายอะแก๊งชาวเนื้อแก๊งเซฟอาทีเบอร์นาบุ๊กอะเอออ่ะโอเคเราเก็บ machete ก่อนโอ้น่ารำคาญมากเลยอืมนะฮะฆ่าให้ตายหมดแล้วมันก็จะหาย lag ครับโอเคนะเราต้องขึ้นมาตรงนี้ฮะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความแน่นอนของผมอีกรอบนะฮะเราจะไม่ตกแล้วนะฮะเออโอเคตำรวจก็ตายตายนะฮะฆ่าให้ตายให้หมดเลยนะฮะเราอย่าตกตรงนี้นะฮะลงไปฮะทางนี้เพื่อความชัวร์ครับแม่นยำของเรานะฮะแล้วก็เดินทางนี้ครับตามเชือกไปนะตามสายไฟไปเลยนะสายไฟบ้านไหนไม่รู้แม่งแข็งชิบหายเดินบนสายไฟก็ไม่เป็นไรนะเดินมาตรงนี้ครับนะมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆเดินครับอย่ารีบเร่งนะฮะเดี๋ยวมันจะตกโอเคตรงนั้นมีชุดเกราะแต่เราไม่ขอไปเอานะฮะโอเค โอเคเราก็มาค่อยๆมาตรงนี้ฮะ แล้วก็มาขึ้นมาหลังซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะครับนะฮะ มันจะเป็นพื้นที่นะ Secret Area ฮะ เป็นพื้นที่ลับนะฮะ ของ Postal นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีปืน ไม่มี ไม่มีปืน โอเคนะตรงนี้จะเป็นนะฮะ Secret Area นะฮะ ทางนี้ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าต้องเข้าไปทางนี้ก่อนนะข้างหลังเลยนะครับ นี่นะฮะ ตำรวจใครทำใครทำอะไรอยู่นะ ตรงนี้จะมีอาหารแมวฮะ นะกินแล้วจะ slow ฮะ แล้วก็มี อ่า เหมือนจะเป็นแท้งครับ Launcher Field แล้วก็มีคนครับ สองคนเป็นหน่วยลับ ที่จริงมันจะมีแมวนะ บางทีก็ spawn หมา บางทีก็ spawn หลายอย่างฮะ แล้วแต่เราจะ spawn อ่า แล้วแต่เราจะเจออะไรเงี้ยฮะนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีกัญชาสองอันนะ ตรงนี้เป็น Secret Area นะครับนะสามารถยิงทิ้งได้เลยพวกเนี้ยนะฮะ จะทำการยิงพวกเขาทิ้งฮะ
Someone stole my donuts, and now you're all gonna pay.
นะหัวลอยได้ฮะสังเกตไหมครับ มันจะเป็นแปลกๆนะฮะ
Damn, I'm good.
เออ นะฮะ ประมาณนั้นเลยนะวิธีกลับไปก็ขึ้นตรงนี้ครับ โอเคนะเดี๋ยวเราพาไปดู Easter egg ต่อไปฮะ อยู่ในร้าน อ่า นี่แหละฮะ ร้าน อ่า เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างนี่เลยนะครับ ลงมาตรงนี้ครับ โอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้นะเข้าไปในร้านนี้ฮะ นะครับ yes มี have milk you buy joy นะตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะฮะ สามารถเข้าไปฆ่าได้นะฮะ แต่ข้างในร้านเจ้าจำได้ว่าเจ้าของร้านนี้นะฮะ จะอันนั้นได้ เขาจะเออจะเป็น Easter egg อันหนึ่งคือเขาจะ อันนั้นอะอะไรนะ เขาจะแบบพกระเบิดติดตัวไว้เป็นพีชีพอะครับ ประมาณนั้นเลย แถวนี้จะมีแยม แยม แยมอยู่ตรงไหน แยม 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 นะฮะ แยมจะมี Easter egg อยู่นะฮะ ตรงนี้ ไม่ชัด ไม่ชัด แถวไหนเอ่ยแยม นี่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 ตรงนี้นะฮะ จะเขียนไว้อยู่นะฮะ บาบูน เหมือนจะเป็นเนื้ออะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมี Easter egg เขียนอยู่ว่า เหมือนจะเป็นวันวันผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ Dairy Good นะครับ โอเค ตรงนี้คือหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนฮะ เราอยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ
Hi there. My bad.
นะฮะนี่ฮะ เราลองฆ่าเขาดูฮะ เขาจะ เนี่ยฮะ ตรงท้องเขาเขาจะจะมีแบบพวกระเบิดพ่วงไว้ที่ตัวนะฮะ
Hi there.
นี่คือ Easter egg นะครับจำไว้เราจะเนี่ย what you want นี่แหละ what you want เผาแม่งเลยนะฮะ โอเค Easter egg ต่อไปนะฮะ จะอยู่หลังร้านนะครับ นะฮะหลังร้านตรงนี้นะฮะ นี่เลยครับ Easter egg ตรงนี้ครับ จะเป็นอ่าแผ่น ซี ดี นะฮะ แผ่นเกมนั่นแหละ แผ่นเกม Postal สอง นะฮะ นะฮะ Smell the Pain นะ คือ Share the Pain นะฮะ ภาค สอง นี่คือภาค Share the Pain นะฮะ แต่นี่คือ Smell นะ จะล้อเลียน Postal นะฮะ Postal สอง Smell the Pain นะฮะ ห้าร้อยเกม in one นะฮะ ล้อเลียนนุ่มล้อเลียนนี่เป็นโจ๊กนะครับของเขานะฮะ โอเค Easter egg ต่อไปนะครับ คือ Undead Dog นะครับ หรือว่าหมาซอมบี้ หรือว่าหมาปีศาจอะไรก็ว่าไปนะฮะ วิธีลงมาก็เข้ามาข้างล่าง อ่า ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างตรงนี้เลย ข้างล่างซูเปอร์มาร์เก็ต หลังร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เดินไปทางนี้ฮะ ลงไปเรื่อยๆครับ น่าจะเร็วหน่อยนึงนะฮะ อ่า ลงมาแล้วฮะ นะเราเจอเหมือนจะเป็นท่อฮะ เหมือนไม่ใช่ที่อยู่ของอาบังนะฮะ แต่เป็น อ่า ที่อยู่ของหมานะฮะ หมาบ้านะฮะ
Ah, that's the stuff.
นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จะเป็น Undead Dog นะฮะ สามารถปีนบันไดได้ฮะ ไม่สามารถตายได้ฮะ Undead Dog มีระเบิดตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองดูนะว่าเขาตายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไป อ่า ฟัดกับเขาดูแล้วกันนะฮะ หรือไม่ก็ยิงเขาด้วยนะเนปาล์มนะฮะ เนปาล์ม โอ้ยเด้งเด้งเด้งเนปาล์มเด้ง นะฮะ หมามันจะไม่ตายนะฮะ Undead นะฮะ นะดูฮะ สังเกตฮะ โดนไฟไหม้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรายิงด้วยบาซูก้าด้วยอะ บาซูก้าเลยอะ Rock on ครับ มายิงลงไปฮะ ไปดูฮะ มันจะล็อกหมาหรือเปล่า ไม่ล็อกหมา นะฮะ มันไม่ล็อกหมาฮะบาซูก้า เราเอา grenade launcher แล้วกันฮะ นะฮะ นะฮะ ไม่ตายเห็นไหมฮะ สังเกตไหมฮะ แต่ลองไปข้างล่างดูครับว่ามันจะกัดเราหรือเปล่านะฮะ มันก็จะกัดเราอย่างที่คิดฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เรายังไม่รู้นะว่าตรงนี้ไปทางไหนนะ เราลองสำรวจก่อน
Ow! Oof.
นะฮะ เราก็จะตายได้นะตรงนี้ บาซูก้าตรงนี้ มาเชเต้ตรงนี้นะฮะ
Yes.
โอเค เสียงหมาอาจจะดังไปหน่อยนะครับ แล้วกลับขึ้นไปฮะ มันมันสามารถปีนบันไดได้นะตรงนี้ หมาสามารถปีนบันไดได้นะครับ Undead Dog สังเกตฮะ เนี่ยฮะ ปีนบันไดมาละโอ้ย
Cord.
มาแล้ว มาแล้วนะฮะ เฮ้ย มันตามได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ Easter egg ต่อไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งฮะ มันไกลนะครับ ขอตัดนะครับผม โอเคฮะ มาถึงร้านเบเกอรี่นะ ของป้าคนนี้นะฮะ เราได้ฆ่าป้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีโดนัท แล้วก็นะฮะ เหมือนจะเป็น เนี่ยฮะ สังเกตดีๆฮะ ตรงนี้จะมีเหมือนอึนะฮะ เท่าที่สังเกตดูนะฮะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูเลย เพื่อความคมชัดในการมองเห็นนะฮะ นี่นะฮะ นะ นี่คืออึนะฮะ สังเกตเลยนะฮะ หยิบครับ หยิบให้หมดนะฮะ เราก็ลอง ลองมาทิ้งดูฮะ นะฮะ สังเกตดูฮะ อ่ะ ทิ้ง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  นี่ฮะ ตรงอันนี้ฮะ ตรงอันนี้นะฮะ นะฮะ อันนี้นะฮะ เราลองกินดูฮะ เอาเลือดเต็มนี่หว่า ชิบหาย เราทำให้เลือดลดก่อนนะฮะ สักครู่ ต้องเอาระเบิดคัชชี่ บดวัวก็ได้อะ ระเบิดหัววัวเน่า วางไว้ก่อน
Shit.
นะฮะ นะฮะ ใกล้จะตายละนะฮะ เราลองกินดูฮะ นี่ฮะ จะเป็น เลือดเราจะเพิ่มนะครับ แต่จะ นี่ฮะ จะแต่แต่ตัวละครเราจะอ้วกนะ หรือว่า Postal Dude ของตัวละครเราเนี่ย จอห์นสัน ไอจอนเนี่ย มันจะอ้วกนะฮะ โอเค นี่ครับ นี่คือ Easter egg ที่บางคนอาจจะไม่รู้นะ โอเค ไปต่อนะ ไปที่ อืม อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ หรือว่าทีมงานของผู้สร้างเกมนี้นะครับ โอเค ตัดฮะ โอเคฮะ มาถึงแล้วฮะ บริษัทผู้สร้างเกมครับ เรา running with อ่า อะไรวะ กันไกลอะ ลืมอีกแล้ว สคิกสคิกเชอร์สคิกอะไรสักอย่างอะ ลืมแล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะ ย่อว่าบริษัท อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ inc นะครับ โอเค เราเข้ามาในบริษัทแล้ว ตรงนี้จะเป็นที่ต้อนรับพนักงานนะฮะ เรามาหาห้องพนักงานห้องหนึ่งที่มันแปลกๆนะฮะ โอเค คือบริษัทนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จำได้ว่าบริษัทไหนวะลืมละ บริษัทนี้แหละนะฮะ ถูกละ แต่เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูเราเสื้อสีส้มใช่ไหม นี่ไง พวกเสื้อสีส้ม What the fuck นะฮะ เรา เออศัตรูเรา มิดเราเป็นเสื้อสีดำนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเกิดเรานี่คือ Easter egg อันหนึ่ง ถ้าเกิดเราฉีดใส่เขา เขาจะแบบมีเพลงอะฮะ ดีดา
Now the flowers will grow.
นะฮะ นะฮะ คน นี้นะฮะสังเกตฮะ
Hey, watch out, man.
ฉีดใส่เขาแล้วเขาจะดีดาฮะ นี่คือ Easter egg นะฮะ เออ เจอ เจอ แต่ลองหยุดฉี่ฮะ เออ หยุดได้แล้ว หยุด หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้วพี่ หยุดได้แล้ว เขาเปียเขาเปียอยู่ฮะ นะ คนอื่นนี่เขากลัวเยี่ยวกันทั้งนั้นนะฮะ ดูคนนี้ได้เยี่ยวแล้วชุ่มฉ่ำนะฮะ
That's the ticket.
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
Get.
ยิงกูทำไมนี่เฮ้ย นะนี่เขาจะช่วยเราฮะ คนชุดดำจะช่วยเรานะฮะ แต่คนชุดอื่นนี่ไม่ช่วยเราแน่นอน
Another sickening.
นะฮะ โอเค
And the fingers are still attached.
โอเคฮะ เราไปห้องต่อไปฮะ
<laughs> Thank you very much.
มันจะมีห้อง staff อยู่ห้องหนึ่งนะฮะ ที่มีรูปภาพของผู้สร้างเกมนะฮะ ห้องนี้ฮะ นะครับ นี่คือ Easter egg นะฮะ สังเกตนะครับคนนี้นะฮะ คนนี้โดนเอารูปมาไว้ตรงโถส้วม เดี๋ยวเราเอา snipe ก่อน snipe snipe โอเค นะ รูปเขาจะแบบ แบบเก๋ๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> รูปเขาจะแบบ เอ้ย มีรูปหัวใจติดด้วยนะฮะ โอเค ตรงนี้นะฮะ คือพนักงานทั้งหมดที่ทำ ทำเกมนี้ขึ้นมาฮะ คือคนที่ทำเกมนี้ขึ้นมาทุกคนนะฮะ นี่คือผู้สร้างเกมนะฮะ ทั้งหลายนะฮะ เป็นทีมงานนะฮะ ตรงนี้ก็อะไรวะเนี่ย โอแมน ตรงนี้เหมือนจะเป็น อึนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอึเช่นกันนะ แล้วก็มีน้ำว่าวติดตรงรูปภาพนะฮะ โอเค นะ Easter egg ก็คือ เนี่ยฮะ นี่คือ friendship นะครับ เราสามารถฉี่ใส่พวกนี้ได้นะฮะ ฉี่ใส่ปุ๊บ แล้วมันก็จะ
Oh, yeah.
เผาไหม้หรือเปล่า จำได้ว่าเมื่อก่อนเผาไหม้นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่เผาไหม้ละนะฮะ ไม่น่าจะเผาละ เมื่อก่อนเผานะฮะ ตอนนี้ก็ไม่เผานะฮะ โอเค คือฉี่ใส่แล้วมันจะมีไฟลุกอะครับ ประมาณนั้น
That's the ticket.
นะฮะ สีใส่ปุ๊บแล้วมันจะแบบนะ ไฟมันจะลุกไหม้แล้วมันจะเปลี่ยนรูปหน้าคนนะฮะ โอเค หมดแล้วฮะ Easter egg หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดู Easter egg อีก Easter egg สอง Easter egg แล้วกันนะ ผมเจออยู่นะฮะ โอเคครับ ตัดครับ โอเคนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จะมี Easter egg อยู่นะฮะ ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดเราสามารถกระโดดข้ามไปฝั่งนั้นได้อะนะฮะ ก็จะเอ่อสามารถนะครับ ก็สามารถไป คือมันจะมีประตูหล่นลงมานะฮะ กันทางเราไว้ เดี๋ยวเราผมลองสาธิตให้ดูแล้วกันนะฮะ เอ่อบาซูก้า บาซูก้าอยู่ไหนเอ่ย Rocket Launcher นะ โอเค ได้ไหม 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 ลองดูฮะ หลายๆรอบฮะ ไม่น่าจะได้แล้วฮะ มันต้องมีรถให้เราข้ามไปฮะ นะฮะ ข้ามไปฝั่งนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีประตูหล่นลงมาปุ้มเต็มหน้านะฮะ เดี๋ยวเรา ลองลองกันใหม่นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็มีก็มีวิธีนะฮะ ก็ไปกดตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ มันจะเป็นสูตรนะ เมื่อเคลียร์ภารกิจเสร็จนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ low gravity นะฮะ ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะฮะ โอเค เราจะมาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ไหมนะฮะ ลงไปสิ ลงไปสิ โอเคนะฮะ เอาชิบหายละ มันบอกว่าเรา stuck คืออะไรวะ หง ชิบหง ชิบหง ลงมาดิ เฮ้ย สูงไป สูงไปนะฮะ ลงก่อน ลงก่อน ลงยังไงวะ ลง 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 นะฮะ อย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คือแบบมันจะกันเราไม่ให้เราไปไหนไปเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันดีกว่านะ ใครที่อยากเห็น Easter egg นี้ก็ใส่ low gravity นะครับ โอเค โอเคฮะ มาหลังโบสถ์แล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีเสียง นะ สวดมนต์นะฮะ ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Easter egg ตรงนี้กันดีกว่านะฮะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมใส่ Sonic Speed อยู่นะฮะ จะทำให้วิ่งเร็วนะครับ โอเคฮะ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือ Easter egg นี้ อ่า เคย เคยทำไว้ใน part ที่สองที่สามของ Portal แล้วนะ ที่เล่นไปปกตินะ เราสามารถสี่ สี่ใส่หลุมซอมบี้แดดนะ สี่ปุ๊บมันจะออกมานะฮะ คือถ้าเกิดเราเนี่ยฟันมันนะ จะ จะไม่ตายนะฮะ สังเกตนะ ถ้าเกิดเราเอาปืนยิง สังเกตเราเอาปืนยิงอะ เราเอาปืนยิงดูนะฮะ นะฮะ ไม่ตายนะฮะ มันจะเดินได้อยู่นะฮะ โอ้โห แม่ง พ่นหัวได้ด้วยนะฮะ เราแบบเป็น แบบเป็น auto ก่อน นะ ลองยิงดูฮะ ไม่ตายนะครับ วิธีที่มันจะตายก็คือมีด หรือไม่ก็ขวาน เท่านั้นนะฮะ ตัดออกไปนะฮะ ตัดขาตัดแขนออกไปนะครับ โอ้ย โอ เคก็จะประมาณนี้นะฮะ
Nothing to see here.
โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Easter egg อีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูทางเข้าทางออกนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนคนจรจัดนะฮะ นะ มีน้ำยาล้างจานหรือเปล่า หรือน้ำยาอะไรนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นน้ำยาอะไรนะ เขามาเหมือนมาสุมหัวอะไรกันสักอย่างนะ หน้าตาเขาก็แปลกๆฮะ ถ้าจะไปทำร้ายเขาเลยนะ น่าสงสารนะครับ โอเค เราสำรวจกันฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนเป็นพวกเลเก้สกาอะไรอย่างงี้นะฮะ เราเข้ามาแล้วก็ออกไปดีกว่านะ เราพาไปดูทางออกฮะ ฮะ ออกทางนี้ ออกทางนี้ โอเคนะฮะ ออกทางนี้นะฮะ ทางเข้าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สักครู่นะฮะ เรามาโหลดก่อนหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืม โอเคฮะ นะฮะ ตรงนี้เนี่ยฮะ ทางเข้านะฮะ ตรงนี้คือโหลดโซน เห็นไหม ป้ายจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ มันหา โอ้ย นะ มันขึ้น มันขึ้นมาทางไหนเอ่ย อยากรู้ใช่ไหมฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ขึ้นมาแบบมั่วๆนะฮะ ก็เจอนะฮะ Easter egg ตรงนั้นนะฮะ มันเป็นเนี่ย ตรงนี้คือเขต เขตของทหารนะครับ โอเค คือมันเป็นแบบเนี่ย ตรงเนี้ย มันอยู่ระหว่างตรงนี้นะฮะ แถวคลินิกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้น่าจะเจอเลยนะ ขึ้นทางเหล็กนี่ไปก็ได้ บันไดเหล็กนะฮะ ก็จะเป็นบ้านของเขานะครับ โอเคฮะ ไปดู Easter egg อันต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ โอเคฮะ มาถึงตรง นะฮะ โรงรถที่เรามาเอา engine นะ มาเอาเครื่องนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เมื่อ part ที่แล้วนะ Postal นะฮะ โอเค เราเข้าไปในโรงรถก่อนนะครับ ขั้นแรก นะฮะ ตรงนี้จะมี Easter egg อยู่นะครับ ก็ไม่มากหรอก Easter egg ตรงนี้เหลือ เหลืออีกสองอันสุดท้ายแล้วนะฮะ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงหมาห้องๆนะฮะ โอเคนะฮะ Easter egg นี้นะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีรถอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรายิงรถตรงนั้นนะฮะ นะ รถก็จะหล่นนะครับผู้หญิงนะฮะ แบะตรงนั้นทันทีนะฮะ ถ้าเกิดอยาก โอเค ถ้าเกิดอยากทำภารกิจก็ไปคุยกับลุงคนนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดู Easter egg นะฮะ เฮ้ย หมา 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 แยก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 เตะหมาตาย มายิงกูทำไม เล่า นะ ฮะ
Maybe I should have waited for him to tell me where it is. <laughs> Guess I'll have to find it myself now.
โอเคฮะ เราเข้ามาในตรงนี้นะฮะ ลงรถตรงที่มีหมาเยอะๆเนี่ยฮะ นะครับ มันจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ โอเค เข้ามาอีกลึกๆฮะ ตรงไหนนะ ลืมละ ตรงนี้หมาจะถูกขังไว้นะฮะ เพื่อเลี้ยงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาหา Easter egg กันก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ลืม หา Easter egg ก่อนนะจ๊ะ จำได้ว่าอยู่แถวในนี้แหละฮะ แถวนี้มั้งฮะ นี่ครับผม
I gotta find more of that good stuff.
นะนี่คือ อ่า เป็นนะ space art หรือว่า หน้าปกนะฮะ ของภาคสามนะครับ Postal สาม นะฮะ เดี๋ยวเราเอา sniper เพื่อซูมเพื่อดูใกล้ๆดีกว่านะฮะ นะนะฮะ จะมีนี่ฮะนี่ฮะ Postal สาม ได้มีเลขสามตรงนี้นะฮะ นี่ พี ซี ดี วี ดี นะฮะ จะเป็น อ่า นั่นนะฮะ
Now the flowers will grow.
นะ เราสามารถฉี่รถได้ฮะ นะฮะ ตรงนี้ก็จะได้ achievement ด้วยนะครับ นะ achievement Easter egg นะครับ โอเคฮะ สำหรับ Easter egg ของ Postal สาม เอ้ย Postal 2 ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ใครอยากให้ดู เอ้ย ใครอยากให้ผมทำ Easter egg GTA San Easter egg เกมอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวผม อ่า มาทำให้นะ คอมเมนต์ไว้ใต้นะฮะ ด้านล่าง description เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ channel ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บๆ